ดวงจันทร์เป็นดาวเทียมธรรมชาติของโลกที่เรามองเห็นได้ในทุกคืนที่ฟ้าใสแต่เบื้องหลังความงดงาม และความสงบที่เรามองเห็นนั้นดวงจันทร์มีความลับและข้อมูลที่น่าสนใจมากมายที่คนส่วนใหญ่อาจไม่รู้ วันนี้เราจะมาสำรวจและเปิดเผยความลับเหล่านั้นกัน 1. แผ่นดินไหวบนดวงจันทร์ ดวงจันทร์ไม่ใช่เพียงแค่ก้อนหินใหญ่ที่ไร้ชีวิตชีวามันมีแผ่นดินไหวที่เรียกว่า moonquake Moonquake แตกต่างจากแผ่นดินไหวบนโลก เพราะเกิดจากการหดตัวของดวงจันทร์เมื่อเย็นลงการหดตัวนี้ทำให้เกิดรอยแตก และแรงสั่นสะเทือนการสั่นสะเทือนนี้สามารถวัดได้ โดยใช้เครื่องวัดแผ่นดินไหวที่ติดตั้งบนดวงจันทร์ โดยภารกิจอพอลโลของนาซาในทศวรรษที่ 1960 และ 1970 Moonquake แบ่งออกเป็น 4 ประเภท แผ่นดินไหวลึก แผ่นดินไหวจากการแตกตัว แผ่นดินไหวจากการชนกัน และแผ่นดินไหวจากการเย็นตัวแผ่นดินไหวลึกเกิดขึ้นที่ความลึกมากกว่า 700 กิโลเมตรใต้พื้นผิวดวงจันทร์ขณะที่แผ่นดินไหวจากการเย็นตัวเกิดขึ้นที่พื้นผิวการศึกษาเกี่ยวกับ moonquake ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจโครงสร้างภายในของดวงจันทร์และวิวัฒนาการทางธรณีวิทยาของมัน 2. ดวงจันทร์กำลังห่างออกจากโลก หนึ่งในความลับที่น่าทึ่งของดวงจันทร์คือมันกำลังเคลื่อนห่างออกจากโลกดวงจันทร์กำลังเคลื่อนออกไปจากโลกประมาณ 3.8 เซนติเมตรต่อปีสาเหตุของการเคลื่อนห่างนี้เกิดจากปฏิกิริยาระหว่างแรงดึงดูดของโลกและดวงจันทร์การหมุนของโลกทำให้เกิดกระแสน้ำที่ดึงดวงจันทร์ออกไปนี่เป็นกระบวนการที่เรียกว่าการสะสมพลังงานซึ่งทำให้ดวงจันทร์ค่อยๆห่างออกไป การที่ดวงจันทร์เคลื่อนห่างออกไปนี้มีผลกระทบต่อทั้งโลกและดวงจันทร์เอง ในอนาคตหลายพันล้านปีดวงจันทร์อาจจะห่างออกไปจนกระทั่งการเกิดสุริยคราสจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีกเพราะดวงจันทร์จะมีขนาดเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์จากมุมมองของโลก 3. ดวงจันทร์ไม่มีบรรยากาศ ดวงจันทร์ไม่มีบรรยากาศเหมือนโลกบรรยากาศที่บางเบานี้ทำให้ดวงจันทร์ไม่มีการป้องกันจากรังสีดวงอาทิตย์และอุกกาบาตที่ตกลงมานอกจากนี้การไม่มีบรรยากาศยังส่งผลให้อุณหภูมิบนดวงจันทร์เปลี่ยนแปลงอย่างมากระหว่างกลางวันอุณหภูมิสามารถสูงขึ้นถึง 127 องศาเซลเซียสในขณะที่กลางคืนอุณหภูมิจะลดลงถึง-173 องศาเซลเซียส การไม่มีบรรยากาศยังหมายความว่าไม่มีลมและฝนบนดวงจันทร์ทำให้ร่องรอยจากการสำรวจของมนุษย์ เช่นรอยเท้าของนักบินอวกาศจากภารกิจอพอลโลยังคงอยู่โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเวลานาน 4. แรงดึงดูดบนดวงจันทร์ แรงดึงดูดบนดวงจันทร์มีเพียงเศษ1/6ของแรงดึงดูดบนโลกนี่หมายความว่า นักบินอวกาศสามารถกระโดดได้สูงกว่าปกติและสามารถยกของหนักได้ง่ายขึ้นภารกิจอพอลโลได้แสดงให้เราเห็นภาพของนักบินอวกาศที่กระโดดและเคลื่อนที่ได้อย่างง่ายดายบนพื้นผิวดวงจันทร์ ความแตกต่างในแรงดึงดูดยังมีผลกระทบต่อการเคลื่อนไหว และการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ บนดวงจันทร์นักวิทยาศาสตร์ ต้องพิจารณาความแตกต่างนี้ ในการออกแบบยานอวกาศและอุปกรณ์ที่จะใช้บนดวงจันทร์ 5. ด้านไกลของดวงจันทร์ ด้านไกลของดวงจันทร์ซึ่งเรียกว่า ด้านมืดของดวงจันทร์ ไม่เคยหันมาหาโลก เพราะดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองในอัตราเดียวกับที่มันโคจรรอบโลกภาพที่เราเห็นจากดวงจันทร์ทุกครั้งเป็นเพียงด้านเดียวของมัน ด้านไกลของดวงจันทร์มีภูมิประเทศที่แตกต่าง จากด้านที่เรามองเห็นมาก ด้านนี้มีพื้นที่ภูเขามากกว่าด้านที่เรามองเห็นและมีหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าด้านไกลของดวงจันทร์มีชั้นเปลือกที่หนากว่าด้านที่หันมาหาโลก การศึกษาเกี่ยวกับด้านไกลของดวงจันทร์ ช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้างภายในและวิวัฒนาการของดวงจันทร์ได้ดียิ่งขึ้น 6. การกำเนิดของดวงจันทร์ ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางที่สุดเกี่ยวกับการกำเนิดของดวงจันทร์คือทฤษฎีการชนกันนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าดวงจันทร์เกิดขึ้นจากการชนกันระหว่างโลกในยุคแรกเริ่มกับวัตถุขนาดใหญ่ เท่ากับดาวอังคารเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีที่แล้ว การชนกันนี้ทำให้เกิดเศษซากจำนวนมากที่ถูกพุ่งออกไปในอวกาศและรวมตัวกันกลายเป็นดวงจันทร์ ทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานทางธรณีวิทยา และการวิเคราะห์ตัวอย่างหิน จากดวงจันทร์ที่นำกลับมาจากภารกิจอพอลโลองค์ประกอบทางเคมีของหินจากดวงจันทร์มีความคล้ายคลึงกับหินจากโลก ซึ่งสนับสนุนแนวคิดที่ว่าดวงจันทร์เกิดจากเศษซากของการชนกันระหว่างโลก และวัตถุขนาดใหญ่ 7. น้ำบนดวงจันทร์ การค้นพบน้ำในรูปแบบของน้ำแข็งบนดวงจันทร์ เป็นหนึ่งในการค้นพบที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์พบว่าน้ำแข็งมีอยู่ในพื้นที่ขั้วของดวงจันทร์ โดยเฉพาะในหลุมอุกกาบาตที่ไม่เคยได้รับแสงอาทิตย์ น้ำบนดวงจันทร์มีความสำคัญมากต่อการสำรวจอวกาศในอนาคต เพราะน้ำสามารถใช้ในการดื่มการผลิตออกซิเจน และการสร้างเชื้อเพลิงไฮโดรเจน การมีแหล่งน้ำบนดวงจันทร์ทำให้การสร้างฐานทัพ หรือสถานีบนดวงจันทร์เป็นไปได้มากขึ้น 8. การสะท้อนแสงของดวงจันทร์ พื้นผิวของดวงจันทร์สะท้อนแสงเพียง 12%ของแสงที่ตกกระทบทำให้มันไม่สว่างเท่าที่เราเห็นแม้ว่าดวงจันทร์จะดูสว่างมาก ในท้องฟ้ายามค่ำคืน แต่ความจริงคือมันมีความมืดกว่าที่เราคิด การสะท้อนแสงที่ต่ำนี้เกิดจากพื้นผิวของดวงจันทร์ที่ประกอบด้วยหินและฝุ่นที่มีความมืด การศึกษาเกี่ยวกับการสะท้อนแสงของดวงจันทร์ ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจองค์ประกอบและลักษณะของพื้นผิวดวงจันทร์ได้ดียิ่งขึ้น 9. บทบาทของดวงจันทร์ในวัฒนธรรมและศาสนา ดวงจันทร์มีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรม และศาสนาต่างๆทั่วโลกปฏิทิน จันทรคติ ซึ่งใช้ดวงจันทร์เป็นเกณฑ์ในการนับเวลาเป็นหนึ่งในรูปแบบปฏิทินที่เก่าแก่ที่สุด เทศกาลทางศาสนาหลายแห่งเช่น เทศกาลไหว้พระจันทร์ของจีน และเทศกาลรอมฎอนของชาวมุสลิมต่างก็อิงตามปฏิทินจันทรคติ ในหลายวัฒนธรรมดวงจันทร์ถูกเชื่อมโยงกับเทพเจ้าและเรื่องราว ในตำนานเช่น ในตำนานกรีกดวงจันทร์ถูกเรียกว่าเซเลนี และในตำนานโรมันเรียกว่าลูน่า ซึ่งทั้งสองเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์นอกจากนี้ในวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองอเมริกาดวงจันทร์ถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและความอุดมสมบูรณ์ 10. ไม่มีลมและฝนบนดวงจันทร์ เนื่องจากดวงจันทร์ไม่มีบรรยากาศการเกิดลมและฝน จึงเป็นไปไม่ได้พื้นผิวของดวงจันทร์ จึงไม่ได้รับการกัดเซาะจากลมและฝนเหมือนกับพื้นผิวของโลกร่องรอยจากการสำรวจและการลงจอดของยานอวกาศจะยังคงอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์เป็นเวลานาน เนื่องจากไม่มีสิ่งใดมากวนใจ ตัวอย่างที่ดีที่สุดคือรอยเท้าของนักบินอวกาศ จากภารกิจอพอลโล ซึ่งยังคงอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์อย่างชัดเจน ตั้งแต่ปี 1969 และจะยังคงอยู่ต่อไปอีกหลายล้านปีตราบใด ที่ไม่มีการเคลื่อนย้ายฝุ่น หรือหิน โดยอุกกาบาต การสำรวจดวงจันทร์ในอนาคต การสำรวจดวงจันทร์ในอนาคตยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญของหลายประเทศ และองค์การอวกาศทั่วโลกนาซาได้วางแผนที่จะส่งมนุษย์กลับไปยังดวงจันทร์ผ่านโครงการอาร์เทมิส ในทศวรรษนี้เพื่อสร้างฐานทัพที่สามารถใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการสำรวจอวกาศในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีโครงการจากประเทศอื่นๆ เช่นจีน และรัสเซียที่วางแผนจะสำรวจและสร้างฐานบนดวงจันทร์การมีฐานทัพบนดวงจันทร์ จะทำให้การสำรวจอวกาศและการเดินทางไปยังดาวอังคารหรือดาวอื่นๆ เป็นไปได้มากขึ้น ดวงจันทร์เป็นวัตถุที่น่าหลงใหล และมีความลับมากมายที่ยังรอการค้นพบตั้งแต่แผ่นดินไหวบนดวงจันทร์การเคลื่อนห่างจากโลกการไม่มีบรรยากาศแรงดึงดูดที่น้อยกว่าการศึกษาด้านไกลของดวงจันทร์ การกำเนิดการค้นพบน้ำการสะท้อนแสงและบทบาททางวัฒนธรรม และศาสนาทั้งหมดนี้ช่วยให้เราเข้าใจดวงจันทร์และความสัมพันธ์ของมันกับโลกได้ดียิ่งขึ้น ในอนาคตการสำรวจดวงจันทร์จะช่วยเปิดเผยข้อมูลใหม่ๆ และช่วยให้เรามีความรู้และเทคโนโลยีในการสำรวจอวกาศ ในระยะยาวดวงจันทร์ไม่ใช่เพียงแค่ดาวเทียมธรรมชาติของโลก แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมไปยังการสำรวจและการตั้งถิ่นฐานในอวกาศของมนุษยชาติ ความลับของดวงจันทร์ที่เรายังไม่รู้จักนั้นยิ่งใหญ่ และน่าตื่นเต้น และด้วยความพยายามของนักวิทยาศาสตร์ และนักสำรวจเราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับดวงจันทร์และความลับที่ซ่อนอยู่ภายในนั้นในอนาคต